อ้ายแซ่บๆมัสมั่นไก่ครับ อืน่ากินไหมครับ อืม ครับ รอบดึกครับ มา มา กินด้วยกัน มาครับผม สวัสดีครับ คุณเปเป้ คนสุรินทร์ อิ่มแล้วครับผม อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว กิน หิวพอดี ก็เลยลงมากินข้าวครับ สบายดีปะน้อ พี่น้องทางสุรินทร์ ก็บ่ทันได้ดึกปานใดเดะเนาะ หัวก็ 4 ทุ่มเกือบ 5 ทุ่ม ครับ แกงมัสมั่นไก่ซื้อมาแต่แลงพู้นล่ะครับ แต่ว่าตอนแลงเพิ่นกินขนมจีนซั้นแล้วล่ะ บ่ทันได้อยากล่ะบัดนี้ กินขนมจีนแล้วบ่อยู่ท้องบาดทีนี้ <laughs> เป็นหยังคือบ่ค่อยสำบายน้อ กินแซ่บนอนอุ่นบ่น้อ เอ้า คือบ่ได้เงินหมื่นครับ คือบ่ได้เงินหมื่น เฒ่าแม่ผมคือได้อยู่กับเฒ่าพ่อ ลาวก็ได้อยู่เดะ ผู้สูงอายุ เฟสเมื่อกี้นี่ อาทิตย์ อ๋อ น่าจะอยู่ในเฟส 3 เฟส 4 พู้นละมั้ง ถ้าเราอายุทันได้เกิน 60 อะ แต่ถ้าเกิน 60 ไปแล้ว ก็ได้ไปแล้วนะ เมื่อกี้เฟสแรก เฟสคนอ่อนวัย เฟสเมื่อกี้นี่ก็คนที่อายุ 60 ปีขึ้นไป ต่อไปก็เฟสหมู่เฮาเจ้าข้อยนี่ละมั้ง มีเงินในบัญชีบ่ถึง ได้ที่ตามเขากำหนดอะ กดเข้าไปในแอปก็ไปลงทะเบียนไว้ครับ ทุกคนก็ลงไปหมดแล้วล่ะครับ ตอนนี้น่าจะรองบจากรัฐบาลมั้ง ตรวจสอบว่าเรามีเงินเข้าบัญชีปีละเท่าใด เงินเดือนเดือนละเท่าใด ตามเกณฑ์เขาบ่ ส่วนรัฐบาลก็น่าจะรองบด้วยแหละครับ ประมาณนั้นล่ะติ คันบ่มีหยังผิดพลาดก็สิได้อยู่หมดอยู่ดอก คันมีเงินเดือนบ่หลาย สิประมาณนี้แหละครับ ตามที่ติดตามข่าวสารบ้านเมือง โชคดีก็สิได้ใช้นำหมู่ พอได้ซื้อข้าวซื้อนั่นซื้อของให้ลูกให้เต้าไปซั้นล่ะครับ ครับ เอา ส่ำนี้ล่ะครับ พบกันคลิปต่อไป ขอบคุณที่ติดตามเด้อ พี่เบนซ์คนสุรินทร์ ขออนุญาตพักผ่อนก่อน ดึกละ กินข้าวแล้วก็สิไปแปรงฟัน แล้วก็สิไปขึ้นไปนอน ครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ คนอื่นด้วยครับ มันดึกแล้ว ขอบคุณครับ